จากบ้านเลขที่ สองห้าศูนย์ ถนนรัชดาภิเษก บริษัท เมืองไทยประกันชีวิต จำกัด มหาชนนะคะ ก่อนหน้าที่เราจะได้เข้าร่วมโครงการ Care the Whale เนี่ยนะคะ เราก็มีการแยกขยะอยู่แล้วในระดับหนึ่ง แต่พอเราได้เข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยทำให้เราเรียกว่ามีความละเอียดละออมากขึ้นในการแยกขยะ เช่นมีการแยกกระดาษ ขวดพลาสติก เศษอาหารนะคะ แม้กระทั่งพลาสติกยืด หรือว่ากล่องต่างๆนะคะ แล้วก็ในปีถัดไปนี้เนี่ยเราก็จะร่วมกับ จี ซี นะคะ จะมีทำเป็นพวกโครงการพวกขยะหรือพลาสติก return เรามีการแยกเพิ่มเติมจากเดิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟฟ้านะคะ หรือว่าพวกแบตเตอรี่ ระหว่างทางที่เราทำกับ Care the Whale เนี่ยช่วงที่โควิดในรอบก่อน ทุกคนก็จะทราบว่าจะมีการสั่งซื้อของ Delivery มา จะมีกล่องพัสดุมากมายมาที่บ้าน กล่องพัสดุเนี่ยก็เอาไปบริจาคร่วมกับไปรษณีย์ไทยด้วยนะคะ เพื่อไปทำโต๊ะเก้าอี้ให้กับนักเรียนในโรงเรียนตชดต้องขอบคุณ Care the Whale ที่ให้แนวความคิดของเราในการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราจะช่วยกันลดขยะและทำขยะต่างๆเหล่านี้ให้กลับมาเป็นคุณค่าให้กับสังคมไทยค่ะ